สวัสดีค่ะวันนี้กลับมาพบกับ 100 Baby Challenge นะคะ EP นี้เป็น EP ที่ 27 แล้วค่ะ ตอนนี้นะคะเป็นเวลา 3:30 แล้วค่ะ แอกเนสตื่นขึ้นมานะคะ แล้วเขาก็รู้สึกว่า ปลดล็อกเหตุการณ์สำคัญนะคะ แอกเนสคืบแล้วค่ะ เย้เขาคืบแล้วเรียบร้อยนะคะ เก่งมากเลย ตอนนี้เติร์ดก็ตื่นแล้วนะคะ แล้วก็เปตองก็ตื่นแล้วด้วยจ้า เปตองตื่นขึ้นมาก็หิวเลยนะคะลูก แต่ว่าในตู้เย็นเรายังมีอาหารอยู่นะคะ เอ้านีน่าก็ตื่นมาแล้วเหมือนกันนี่ นีน่าบอกปวดท้องอะ่ะ อ้าวอาหารมันเน่าเสียหรือเปล่า หรือว่าเธอยังไม่ได้อาบน้ำตัวเขียวเชียเดี๋ยวนีน่ากินเสร็จนะคะ ไปเข้าห้องน้ำแล้วก็ไปอาบน้ำเลยนะลูก
Dala.
อะไรแอกเนสเพิ่งพูดอ้อแอได้หรอ ปลดล็อกเหตุการณ์สำคัญนะคะ แอกเนสพูดอ้อแอได้ ก็เท่ากับว่าสังคมเขาทำครบแล้วนะคะ 4 อย่างนะ โอเค นี่ไง เรียนรู้การนั่ง เดี๋ยวเขาต้องเหลือเรียนรู้การนั่งค่ะ ก็เดี๋ยวค่อยมาฝึกเขาแล้วกันนะคะ โอเค ส่วนอันวาตอนนี้ยังไม่ตื่นเลยค่ะ นอนหลับสบายเลยนะลูก ปล่อยเขานอนไปนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา 5:00แล้วพีทน่าจะตื่นได้แล้วนะ วันนี้วันเสาร์งั้นปล่อยให้เขานอนไปแล้วกัน คุยอะไรกันสองพี่น้อง
Neebs, Neebs, far.
ตอนนี้นะคะ เติร์ดกำลังเล่าเรื่องปีศาจให้เปตองฟังอ่ะ
Roar! <laughs> Scarbin, Yips.
ทำไมเล่าเรื่องนี้ให้น้องฟังล่ะ ตอนนี้แอกเนสหิวแล้วนะคะ
Cerno, nim nim nim.
กินให้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็เดี๋ยวไปอาบน้ำนะคะ เรียบร้อย
Ah.
เลอะหน่อยครับ
Aw.
เสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ
Oh. Do we forgive?
ไปอาบน้ำกันไหม พี่พาไป เปตองทำอะไรอะลูก อ๋อ เก็บขวดนม เอาขวดนมไปไหน หนูอย่าเอามากินเองนะ โอเค เอาไปเคลียร์ ดีมากเลยลูก เปตองเราต้องทำเราต้องมีทักษะให้เขานะคะ เดี๋ยวก่อนนะ ย่ำด้วยความร่าเริงบนสระน้ำพุ แต่เรายังไม่มีสระน้ำพุนะคะ งั้นเอาไว้ก่อนละกัน ตอนนี้นะคะพี่เอมี่ให้เปตองนะคะ มาฝึกขี่จักรยานค่ะ เพื่อฝึกกลไกกล้ามเนื้อของเธอนะคะ เหลืออีกแค่นิดเดียวเองนะคะ ก็จะระดับ 3 แล้วนะ โอเค ปล่อยเธอไปสักพักละกัน เดี๋ยวรูปปั้นของเรา อ๋อ รูปปั้นของเรามีรอยสักด้วยเหรอ เพิ่งเห็นนะเนี่ย ตอนนี้อันวาตื่นแล้วค่ะ อันวาเป็นยังไงบ้างอะลูก อันวาหิวนะคะ เฟอร์บี้น่าจะมาให้นมหรือเปล่า
No, boo, whip ten.
อ้าวไม่ใช่ ทำไมล่ะ กว่าเธอจะให้นมได้นะคะ
Chumcha.
เรื่องเยอะมากเลยจ้ะ
Chankina.
เฟอร์บี้ โอเค ตอนนี้อันวาได้กินนมแม่แล้วนะครับ เปตองฝึกกลไกกล้ามเนื้อระดับ 3 แล้วค่ะ พอไหมลูก เบื่อยัง น่าจะเบื่อแล้วนะคะ โอเค เธอผ่านไปแล้วนะ เหลือย่ำน้ำพุด้วยความร่าเริง อารมณ์ร่าเริงจะมีตอนไหนเอ่ย พี่เอมี่ไม่แน่ใจนะ แต่ตอนนี้เธอพอก่อนละกันนะคะ โลแกนโทรมาหาใคร อ๋อ โลแกนโทรมาอวยพรค่ะ โลแกนเป็นพ่อของเปตองค่ะ พี่เอมี่เกือบลืมเนี่ย <laughs> โอเค ตอนนี้นะคะพี่เอมี่ให้นีน่านะคะกับพีทนะมาทำโครงงานของเขานะคะ
Quapika Pardue.
เติร์ดจะมาช่วยน้องเหรอ ไม่ต้องเลยเติร์ดเดี๋ยวเติร์ดไปทำงานข้างล่างนะลูก โอเคค่ะเฟอร์บี้เปิดร้านเรียบร้อยแล้วจ้า เสร็จแล้วเธอก็ไปหาอะไรกินเลยนะเฟอร์บี้
Oh, nay!
ตอนนี้นะคะอันวาสามารถลุกขึ้นนั่งได้แล้วค่ะ เดี๋ยวอันวาก็ครบแล้วสิ เอ๊ะทำไมต้องคืบก่อนไม่ใช่หรอ คืองงมากค่ะ ทำไมอันวาขึ้นว่าลุกขึ้นนั่งได้แล้วอะ
Sonic.
ว่าไงจ๊ะอันวา พี่เล่าเรื่องให้ฟังไหมจะได้ง่วง รับรองเธอฟังแล้วหลับไปแน่ๆเลยอะ เขาล่าเริงค่ะ อ้าวแล้วเดี๋ยวก่อนไปต้องคุยกับน้องแล้วล่าเริงไหม โอ้ย ทำเสียงใส่น้องตลกด้วยอ่ะ โอ้ยน้องขำใหญ่เลยค่ะ โอ้โห อันวาชอบใจนะ จ้า เอ๋ โอ้โห ชอบหัวเราะกันใหญ่เลยนะคะ อุ๊ย อุ๊ย เกิดอะไรขึ้น อันวาเกิดอะไรขึ้น เย้ เขาทำอะไรคะ เขาลุกขึ้นนั่งได้แล้ว ก็ตะกี้มันก็ขึ้นว่าลุกขึ้นนั่งได้แล้วไม่ใช่หรอ โอเค เนี่ย แล้ว <laughs> พี่เอมี่ว่าเกมมันมีปัญหาละ กุ้มใจ กุ้มใจมากเลย โอเค พีทยังทำไม่เสร็จเหรอลูก แล้วพีทก็อยากเข้าห้องน้ำก็ไปสิคะ ไปเข้าห้องน้ำก่อนเลย เดี๋ยวค่อยมาทำต่อ นีน่ายังทำไม่เสร็จนะคะ อีกนานไหมลูก นีน่าทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จรวดของเธอสามารถปล่อยจรวดได้ด้วย แต่ว่าต้องอยู่กลางแจ้งนะคะ งั้นเราเก็บไปก่อนละกันนะ โอเค เก่งมากเลยลูก ตอนนี้มาดูที่ร้านหน่อยนะคะ ที่ร้านเป็นยังไงบ้าง ก็มีคนเข้ามาพอสมควรนะคะ รูปนี้ใครวาด แพทริกวาดนะคะ งั้นเราก็เก็บไว้ขายได้ รูปนี้ก็แพทริกวาดค่ะ เติร์ดวาดเสร็จไปกี่รูปแล้วลูก มัวแต่คุยกับน้องหรือเปล่าเนี่ยฮะ เอาอย่างนี้ดีกว่านะคะ ให้พีทไปหัดวาดรูปด้วยดีไหม มาพีทยังไม่เคยวาดรูป วาดคนไปก่อนแล้วกันนะคะ ง่ายๆ ส่วนเปตองหนูไป หนูอยากได้ตังค์ไปซื้อขนมเหรอลูก <laughs> เติร์ดวาดให้เสร็จนะ เปตองไม่ต้องคุยกับพี่เขาแล้ว ส่วนนีน่านะคะ พี่เอมี่ให้มาเจียหินเมล็ดพืชค่ะ อุ๊ยเขาหิวอะ เดี๋ยวทำเสร็จแล้วค่อยไปกินแล้วกันนะลูก โอเค ตอนนี้นะคะ พี่เอมี่ให้เปตองมาเล่นเกมค่ะ ถ้าเล่นเกมมันจะสร้างความร่าเริงไหมอะ โอ้ แต่ตอนนี้เปตองต้องการการอาบน้ำด้วยอะ แต่เขาเพิ่งเล่นเกมเองนะ ให้เขาเล่นเกมไปสักพักก่อนดีกว่านะคะ คือนีน่าหิวมากเลยค่ะ กินพายแอปเปิลเหรอลูก พายแอปเปิลเหลืออยู่แค่ชิ้นเดียวเองค่ะ พอดีเลยใช่ไหม โอเค เฟอร์บี้ได้รับผลตอบแทนนะคะ 5,796 เหรียญค่ะ เธอลงทุนอะไรสักอย่างไปนะคะ โอเค พี่เอมี่ให้เฟอร์บี้มาออกกำลังกายค่ะ จะไปเล่นคอมอีกแล้ว ลูกเธอเล่นอยู่ไง อ๋อ เขาไม่มีความสนุกค่ะ ต้องการความสนุก ออกกำลังกายไปก่อนละกันนะ ก็ไม่รู้ว่าเปตองจะมีความร่าเริงตอนไหนนะคะ ลองเปลี่ยนให้เปตองมาเล่นบ้านตุ๊กตาดูนะคะ เผื่อจะมีความร่าเริงค่ะ ตอนนี้เตอร์ทำอาหารอยู่ค่ะ ทำอะไรเอ่ย เตอร์ทำอะไรอ่ะ ทำเผื่อน้องหรือเปล่า
Yes.
เตอร์ทำเสร็จแล้วนะคะ แกงไก่เนื้อเทียม โอ้โห น่าทานมากเลยค่ะ ไปกินเลยจ้า แล้วเปตองล่ะ เปตองหิว เปตองจะไปกินอะไรล่ะ พี่เอมี่ให้เปตองกินอาหารจานด่วนนะคะ เดี๋ยวก่อน อ๋อ มันเป็นลามาเบอร์รี่ นึกว่ามันเป็นอาหารแค่เป็นน้ำ เอาใหม่ แล้วเธอก็อยากไปฉี่ด้วย โอเค ไปเข้าห้องน้ำก่อนแล้วกันป่ะ อาจจะไปเข้าที่ไหนล่ะ อ๋อ ต้องวางกระป๋องน้ำก่อนด้วยค่ะ เฮ้ย เธอมีความร่าเริงนะเนี่ย อ๋อ กินลามะอันนี้นะคะ แล้วจะมีความร่าเริงเหรอ ลามะเบอร์รี่เนี่ย โอ้ รู้แล้ว รู้แล้ว แล้วจะขึ้นไปย่ำได้ไหม เฮ้ย เดี๋ยวก่อน โอ้ตายแล้ว แอ็กเนสทำไมมันตกอยู่เนี่ย โอเค ปล่อยแอ็กเนสไปก่อนเขาหลับอยู่นะคะ อุ้ย ตอนนี้6 โมงเย็นแล้วเหรอ แล้วจะไม่ย่ำได้ไหมอะ คือพี่ไม่รู้ว่าจะให้เขาย่ำยังไงนะคะ หรือว่าเป็นเพราะมันไม่ใช่ คือไม่งั้นเราต้องไปที่กิลเบิร์ตการ์เด้นนะคะ ของเมืองซานซิคุยานะคะ ไปเยือนที่สระน้ำพุแล้วก็ คลิกที่หัวพ่นค่ะ แล้วก็เลือกย่ำด้วยความร่าเริงนะ น่าจะต้องเป็นอย่างนั้นค่ะ เพราะอันนี้มันย่ำไม่ได้เลยอ่ะ พี่เอมี่ใส่ผิดหรือเปล่าอ่ะ โอเค งั้นเดี๋ยวไว้ค่อยไปพรุ่งนี้แล้วกันนะลูก ไปลงไปข้างล่างก่อนละกันนะ ไปหาอะไรกินก่อนจ้า ให้เติร์นมาอุ้มแอ็กเนสหน่อยค่ะ แล้วฉี่เลอะไปหมดเลยหรือเปล่าเนี่ย โอ้ย ไปอาบน้ำเลย ส่วนนีน่านะคะ มาช่วยป้อนนมให้อันวาอยู่ค่ะ
Amy, Blick, Zebra Moogle.
โอ้ กินเยอะๆนะครับ แล้วอันวาน่าจะแบบว่า อาบน้ำได้แล้วนะ
Mama.
3 ทุ่มแล้วค่ะ ให้เฟอร์บี้มาปิด arena ก่อนนะคะ วันนี้ได้ไป 4,557 เหรียญค่ะ โอเค โอ้ เฟอร์บี้เธอต้องอาบน้ำแล้วนะเนี่ย <laughs> ซกมกมากเลยอะ โอ้โห ทำไมมันเลอะเทอะขนาดเนี้ย เดี๋ยวต้องให้เฟอร์บี้มาจัดการแล้วนะคะ ให้เติร์ดเอาอันวาไปอาบน้ำเลยนะคะ ส่วนพีท พีทอ่านหนังสืออยู่เหรอลูก อ่านหนังสือเตรียมสอบให้พีทมาให้นมน้องหน่อย กินเยอะๆเลยนะครับ แล้วก็หลับไปเลยนะ พี่จะอ่านหนังสือ เติร์ดอาบน้ำให้อันวาเรียบร้อยแล้วนะ น่าจะพาอันวาไปนอนเลยค่ะ เกิดอะไรขึ้นอีกแล้ว โอ้ยตายละ ถ้ามันบั๊กงี้เราจะเล่นผ่านไหมเนี่ย ลุกขึ้นนั่งได้แล้วค่ะ จริงๆ ถ้าลุกขึ้นนั่งได้แล้วก็คือต้องผ่านแล้วนะ โอ้โห ดีใจจัง ทุกคนมาแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะเป็นเวลาตีห้าแล้วค่ะ พี่เอมี่ให้เฟอร์บี้นะคะ มาทำเค้กวันเกิดค่ะ พี่เอมี่จะ birthday ให้กับแอ็กซ์เนสแล้วก็อันวาเลยนะคะ เพราะว่าเหตุการณ์สำคัญเขาทำครบหมดแล้วนะคะ คืออันวาครบแล้วเรียบร้อยนะคะ แอ็กเนสเองก็ครบแล้วเหมือนกันนะคะ เกินด้วย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะให้เขา birthday เลยนะ เอ้ย อันวา <laughs> อันวาแบบมาเล่นถังขยะเฉยเลยอะ ซนเหรอลูก ตายแล้ว ซนแล้วนะคะเนี่ย แล้วเดี๋ยวหลังจากเรา birthday อันวากับเอ็กซ์เนสเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่เอมี่จะย้ายเติร์ดออกแล้วนะคะ คือจริงๆอยากย้ายทั้งเติร์ดทั้งพีทเลยอะแต่พีทพี่เอมี่ขอดูวันจันทร์ก่อนดีกว่าว่าเขาเรียนจบหรือเปล่า คือเขาได้เกรด4มาหลายรอบแล้วอะ <laughs> โอ้ย เดี๋ยวเสร็จแล้วนะ โอเค ให้เฟอร์บี้ปักเทียนเลยจ้า
Merkel Zero?
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยนี่นี่นี่เขาคลานด้วยอ่ะ เมื่อกี้เนี้ยแอ็กเนสคลานอ่ะ ให้เฟอร์บี้นะคะ ไปเอาแอ็กเนสมาเป่าเทียน อุ๊ย แอ็กเนสคลานใหญ่เลยอ่ะ แอ็กเนสเลิกคลานก่อนลูก จะมาเล่นตุ๊กตาค่ะ เดี๋ยวแอ็กเนสหยุดก่อน เดี๋ยวให้แม่ไปอุ้มมาเป่าเทียน เดี๋ยวนีน่าจะอุ้มอันวาไปไหนอ่ะ โอเค เอาแอ็กเนสก่อนเลยนะคะ
Remy Ivan.
Birthday to you จ้า โอเค
Oopleborf Nanubu.
เรียบร้อยค่ะ มาเลือกอุปนิสัยใหม่ให้แอ็กเนสเลยนะคะ ก็คือตัวติดหนึบค่ะ เด็กน้อยขี้อายเหล่านี้นะคะ คือกลัวจะอยู่คนเดียวค่ะ เขาก็น่าจะแบบติดหนึบพ่อแม่นะ โอเค ไม่เป็นไรจ้า
Naba Chibu.
เรียบร้อย ต่อไปก็เป็นอันวาเลยค่ะ ต่อไปอันวามาเป่าเทียนเลยจ้า
Huh?
โอ้โห เปตองร้องเพลงให้น้องใหญ่เลยนะคะ เย้ โอเค จากเด็กเจ้าอารมณ์นะคะ อันวาเปลี่ยนช่วงวัยแล้วสุ่มเลยจ้า เป็นคนอยากรู้อยากเห็นค่ะ เป็นนักสำรวจขี้สงสัยนะ โอเค ตอนนี้นะคะพี่เอมี่เปลี่ยนเสื้อผ้าหน้าผมให้กับแอ็กเนสกับอันวาเรียบร้อยแล้วนะคะ โอ้ยกอดกันกอดกัน แต่ทีนี้พอดีพี่เอมี่ลืมไปค่ะว่าตอนที่เป็นเด็กแบบเบาะอยู่อ่ะ เขาใช้ทรงผมจากหมอดค่ะ พอเป็นวัยเด็กเล็กนะคะ ผมจากหมอดไม่มีค่ะ ก็เลยต้องเปลี่ยนเป็นผมสีขาวให้เขาแทนนะคะ โอเค คนนี้อันวานะคะ ตอนนี้อันวาโกรธอะไรก็ไม่รู้ อ๋อหิวค่ะ ส่วนแอ็กเนสก็ร่าเริงอยู่นะคะ เดี๋ยวก่อน ตอนนี้นะคะให้แอ็กเนสกับอันวานะคะ มาที่โต๊ะอาหารค่ะ
Those.
กินอะไรล่ะ กินนมเหรอ นีน่าแบบหน้าไม่จอยเลย <laughs> อ่ะเอานมให้แอกเนสแล้วนีน่าเอานมให้อันวาด้วยละกัน โอเค พี่ไหนล่ะครับอาหาร แล้วพี่ก็เดินหนีไปเลย <laughs> ทำไมถือชามอย่างนั้นล่ะ เอาเข้าไป อ๋ออยากกินแซนด์วิชแฮมชีส อ๋อทำไมชามติดมืออย่างนั้นล่ะจ๊ะ เอาเข้าไป หยิบไม่ได้ค่ะ ทำไมล่ะ ทำไมหยิบไม่ได้ล่ะ ก็แปลกใจนะคะ งั้นเดี๋ยวเราให้เติร์ดให้ดูแล้วกัน หยิบได้ไหม เออแปลกอะทำไมไม่ได้ล่ะ โอเค งั้นเอาเขาลงไหม แล้วเดี๋ยวให้เขาหยิบเค้กกินกันเองแล้วกันนะคะ คือก็ไม่รู้ว่าเป็นที่ตัวเกมหรือว่า พี่เอมี่ลง mod อะไรไปแล้วทำให้มันมีปัญหาหรือเปล่านะคะ แต่ตอนนี้เราจะย้ายเติร์ดไปแล้วค่ะ จะย้ายเติร์ดนะคะ ไปอยู่กับพี่ๆเขานะคะ คือเบต้ากับเฟิร์สนะ ไปเลยจ้า เดี๋ยวก่อนให้เงินไปด้วยค่ะ ติดกระเป๋าหน่อยลูก 10,000 เรียบร้อย เรียบร้อยค่ะ เติร์ดย้ายออกไปแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวขอดูพีทหน่อย เบต้าโทรมา ช่วงนี้ฉันกำลังบำบัดอาการเสพติดร้านค้านะ อยากเปลี่ยนมาเดินตลาดนัดด้วยกันไหม <laughs> ชวนน้องค่ะ ไม่ไปจ้า ส่วนพีทขอเช็คอีกทีได้ไหมว่าพีทเรียนจบหรือเปล่าวะ นี่ไงเขาได้เกรด4นะ แต่ว่าทำไมอะยังไม่จบสักทีอะโอเคไม่เป็นไรนะคะ ส่วนเปตองนะคะ เดี๋ยวพี่เอมี่จะให้เขาไปย่ำน้ำพุด้วยความร่าเริงค่ะ คือเรารู้แล้วนะ ถ้าเกิดจะให้เขาร่าเริงต้องให้เขาดื่มเครื่องดื่มค่ะ ไม่มีแล้ว นี่ไง นี่ไงลามาเบอร์รี่ โอเค ดื่มเลยสิลูกจะเดินไปไหนล่ะ ต้องนั่งดื่มด้วยนะคะ ร่าเริงไหมอะ มาถึงที่กิลเบิร์ตการ์เด้นแล้วนะคะ มาคนเดียวเลยอะ สุดยอด นี่ไง อ๋อ มันต้องเป็นไอ้ตุ้มๆลูกๆอย่างนี้ค่ะ โถ เอาไหน อ้าว อึดอัดเฉยเลย <laughs> โอ้ยตายแล้วว่า เขากินน้ำไป2กระป๋องไง เขาเลยรู้สึกอึดอัดอ่ะ ไม่รู้สึกร่าเริงแล้วว่า อ้าว ผ่านเฉยเลยอ่ะ เดี๋ยว <laughs> ผ่านเฉยเลย <laughs> โอเค โอ้ยตายละ โชคดีที่ผ่านค่ะ ป่ะ งั้นเรากลับบ้านเถอะ พอกลับมาบ้านก็กลับมาร่าเริงอีก งงกับเขาไหม เพราะฉะนั้นนะคะ เดี๋ยวให้เขาขี่จักรยานเล่นเลยนะ ขี่จักรยานเป็นเวลา4ชั่วโมงค่ะ เดี๋ยวขอดู โอเค ค่าความต้องการเขาเขียวหมดนะคะ เพราะฉะนั้นเราขี่จักรยานเล่นกันดีกว่า โอเค ให้เปตองฝึกไปเรื่อยๆเลยนะคะ ส่วนตอนนี้พี่เอมี่ให้เฟอร์บี้มาเปิดร้านค่ะ โอ้โห เปิดบ่ายโมงครึ่งเลยอะ วันนี้สงสัย <laughs> จะมีลูกค้าหรือเปล่าก็ไม่รู้กว่าจะเปิดโถ โอเคพี่เอมี่ให้อันวาไปนอนนะคะ ส่วนแอกเนสหนูจะไปไหน แอกเนสพี่เอาเข้าห้องน้ำอยู่อะลูก ไหนๆก็ไหนๆละให้นีน่ามาฝึกน้องใช้กระโถนแล้วกัน ไปใช้กระโถนไหมพี่ฝึกให้
Vaya.
ได้เลยครับ หัดใช้กระโถนแล้วนะคะ ได้ทักษะฝึกใช้กระโถนแล้วนะคะ โอเค
Yabaho.
ตอนนี้ที่ร้านเป็นยังไงบ้างคะ โอเค แพทริกวาดรูปอยู่นะ เก็บรูปแพทริกนะคะ ไม่มีใครมาทำงานปั้นเลยเหรอวันนี้ โอเค พีทมาฝึกทำเจรไนอยู่นะคะ เปตองเป็นยังไงบ้างลูก อ้าวพอแล้วเหรอ สวัสดีค่ะ หนูเป็นลูกเจ้าของร้านค่ะ สวัสดีครับ โห พี่นี่เท่จังเลย ใส่ทองเส้นเบ้อเร่อเลยนะเนี่ย แหม นิดหน่อยครับ เล่นเกมกันไหมคะ หนูชอบเล่นเกมมากเลย เขาถอยหลังทำไมล่ะ เขาไม่อยากคุยด้วยเหรอ โลแกนโทรมาหาอีกแล้ว โลแกนอยากมา หนูไม่ให้มาค่ะ โอ้ แอกเนสมาเล่นห้องน้ำแล้วแบบห้องน้ำสกปรกมากเลยอะ แอกเนสหนูอยากนอนแล้วนะลูก เดี๋ยวก่อน ให้นีน่ามาอาบน้ำให้น้องแล้วกันนะ ไหนๆก็ไหนๆละ นิสัยผิดแปลกของแอกเนสนะคะ คือเขาชอบน้ำค่ะ เขาถึงไปเล่นห้องน้ำไง ส่วนอันวาก็หลับไปนะคะ โอเค ฝึกไปถึงไหนแล้วจ๊ะ กลไกกล้ามเนื้อระดับ4แล้วค่ะ แอกเนสอาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ ไปนอนเลยจ้า โอเค ส่วนนีน่านะคะ พี่เอมี่ว่าให้ไปขัดโถส้วมหน่อยแล้วกันนะลูก โอ้โห พีทยังเจรไนหินไม่เสร็จเลยนะคะ นานแล้วเหมือนกันนะเนี่ย เปตองครบ4ชั่วโมงไปแล้วนะคะ งั้นพอแล้วเหรอลูก <laughs> ถ้าทางจะแบบไม่ไหวแล้วอะไปหิวแล้วใช่ไหม อยากเข้าห้องน้ำด้วย โอ้โห พีททำเสร็จแล้วก็ทิ้งไว้อย่างเงี้ยนะคะ แหม เก็บมา นีน่ามาเต้นอยู่นี่นี่เองนะคะ ตอนนี้นีน่าเขาความต้องการเขา โอเค
Noog.
เอ๊ะ การบ้านเดี๋ยว อ้าว ยังไม่ได้ทำการบ้านเลยเธอ ตายแล้ว 6โมงกว่าแล้วด้วย ไปทำการบ้านก่อน ไปตองแบบจ่อยมาเลยอะ ฝึกจักรยานแบบทุลักทุเล ส่วนเฟอร์บี้นะ ก็เศร้าอะไรก็ไม่รู้ คนแถวบ้านตายเธอก็เศร้าหมดเลย ไปเก็บกวาดทำงานบ้านไป ง่วงนอนด้วยนะคะ เดี๋ยวรูปขายไม่ได้เลยเหรอ แล้วเพชรพลอยล่ะ จะซื้อไหมผู้ชายคนนี้ ซื้อหน่อยสิ เย้ ขายได้แล้วนะคะ 280 เหรียญเองเหรอ น้อยจัง <laughs> วันนี้ปิด3ทุ่มนะคะ แต่ว่าเราเปิดบ่ายโมงเกือบครึ่งแล้วว่าดูซิว่าจะได้กี่บาท
Ah.
โอ้โห ได้อยู่แค่ 1,700 กว่าเหรียญเองอะ โอเค ไม่เป็นไรค่ะ
Bean
เปิดไปแค่ 8 ชั่วโมงเองนะคะ
Toy.
เดี๋ยวมีวิญญาณใครมาอยู่ที่บ้านเฟอร์บี้อ่ะ ฮะ เฟอร์บี้อารีนา อ๋อ ตะกี้นะคะพี่เอมี่กดว่าให้กายหลับแต่ให้ทักษะขยับตัวหลับนะคะ แต่ว่าแบบวิญญาณเขามาทำงานค่ะ โอ้ <laughs> แล้วทักษะอะไรขยับล่ะ ไม่รู้เลยนะ แล้วเราจะบังคับได้ไหม ไม่ได้ค่ะ ออกกำลังกาย แล้วมันขยับไหมทักษะ ก็ไม่ได้ขยับอะไรนี่ ใช่ไหมเนี่ย ไม่ขยับเลย เราสามารถปิดได้ค่ะ stop ไหม stop เหอะงง <laughs> เดี๋ยวเรานึกว่าเฟอร์บี้ตาย โอเค ตอนนี้นะคะเป็นเวลาตีสามครึ่งค่ะ อันวากับเปตองตื่นแล้ว โอ้โห ตื่นแล้วก็หิวเลยอะ แล้วทำไงดีอะ เปตองก็หิวนะคะ พี่เอมี่รู้แล้ว เดี๋ยวก่อนนะ เราเปิดตู้เย็นก่อน เอาอันนี้ออกมาวาง แล้วก็เดี๋ยวให้อันวามาหยิบกินเองนะคะ โอเค เพราะว่ายังไม่อยากไปปลุกแม่เขาค่ะ ส่วนเปตองกินเค้กที่เหลือจากเมื่อวานนี้นะคะ อันวาหยิบถึงไหมลูก โอเค เก่งมาก นีน่าตื่นแล้วเหมือนกันค่ะ หิวค่ะ นีน่าติดเล่นโทรศัพท์อ่ะ กินทูน่าที่ตัวเองทำนะคะ โอ้โห พอกันเลย นีน่าก็แบบต้องการการอาบน้ำอย่างด่วนเลยนะคะ กินดีๆสิอันวา กินกาแฟไหมพี่ชงให้ โอ้ยพี่อยากอาบน้ำให้เธอจังเลยเนี่ย เธอตัวเขียวมากเลยนะเนี่ย โอเค อันวากินเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เฟอร์บี้มาอาบน้ำให้อันวาแล้วนะคะ
Bye.
โอ้ยชอบไหมลูก
Zuba.
ส่วนแอกเนสยังนอนฝันอยู่เลยครับ
Oh.
โอ้ยหลับสบายเลยนะ หิวอ่ะ ตอนนี้เพิ่งจะ6:30นะคะ พี่เอมี่เลยให้เปตองเขามาฝึกกลไกกล้ามเนื้อหน่อยค่ะ ด้วยการฝึกพิมพ์นะคะ ตอนนี้นะคะ อันวาเขาความต้องการเขาเขียวหมดนะคะ เพราะฉะนั้นพี่เอมี่ให้เขามาฝึกต่อบล็อกค่ะ เรียงซ้อนนะคะ เปตองกลไกกล้ามเนื้อระดับ5แล้วนะคะ พอแล้วแหละ เพราะว่าเดี๋ยวต้องไปโรงเรียนนะ คุยกับน้องไปก่อนละกัน คุยก็ได้ค่าสังคมนะ เออใช่ อ่ะ ทุกคนไปเรียนเลยจ้า พี่ไปโรงเรียนก่อนนะ เฟอร์บี้มาเปิดร้านเรียบร้อยแล้วนะ แล้วค่อยขึ้นไปหาข้าวกินนะจ๊ะ เฮ้ย อันวา เดี๋ยว อันวาจะไปทำอะไรโครงงานของพี่ไม่ได้นะ เดี๋ยว เดี๋ยวให้เก็บไปที่เฟอร์บี้ก่อนได้ไหมอะ เก็บไปก่อน <laughs> โอ้โห เดี๋ยวพี่ไม่มีส่งครู ไปเล่นของเล่นไป โอเค ตอนนี้แอกเนสกับอันวาเขาก็มาเล่นด้วยกันนะคะ เรามาดูทักษะเขาหน่อย ของแอกเนสนะคะ ทุกทักษะนะคะ อยู่ที่ระดับ1ค่ะ อ้าว จินตนาการได้ระดับ2แล้วนะคะ ของอันวานะคะ การเคลื่อนไหวอยู่ระดับ2ค่ะ นอกนั้นระดับ1นะ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวอันวา อันวา ทำไมทำอย่างนั้นล่ะลูก โอ้โห ตายแล้ว พังหมดเลย นิสัยผิดแปลกจอมทำลายค่ะ เฟอร์บี้ขึ้นมาดุเลยนะคะ โอเค ให้อันวาเนี่ยไปฝึกใช้กระโถนดีกว่า แอกเนสบอกหนีก่อน หนีก่อนดีกว่า แม่ดุ อันวา
Zay Quinarb.
โอเค ตั้งใจนะจ๊ะลูก ตั้งใจฝึกใช้กระโถนไปนะ ต่อไปจะได้ใช้เองได้นะลูก ส่วนแอกเนสนะคะ เมื่อกี้การเคลื่อนไหวขึ้นมาระดับ2แล้วค่ะ ให้เขาคุยกับพี่แมวบ้างไหม เดี๋ยวเล่นเสร็จแล้วก็มาคุยพี่แมวนะจ๊ะ อันวาเป็นไงบ้าง อุ๊ย ปุ๋งใหญ่เลย <laughs> เดี๋ยวเสร็จแล้วมาคุยกับพี่ยูนิคอร์นแล้วกันนะจ๊ะ เรามาดูที่ร้านบ้างนะคะ ก็มีคนเยอะพอสมควรนะ ให้เฟอร์บี้มาคุยกับลูกค้าหน่อยดีกว่าค่ะ โอ้ บินมาอีกแล้วค่ะ 7,000 เหรียญ
Mishka Probes.
ร้านคุณน่าจะมีคอมพิวเตอร์นะเนี่ย ผมอยากใช้คอมพิวเตอร์จังเลย อ้าว ไปซะแล้ว ยังไม่ทันได้ขอเบอร์เลย เฟอร์บี้บอก เสียดาย โอเค ไหนๆเฟอร์บี้ก็ลงมาแล้วนะ ขายรูปเลยค่ะ พวกรูปคนพวกนี้ขายให้หมดนะคะ ถึงแม้จะเป็นของแพทริกวาดก็ตาม ส่วนรูปพวกนี้เราก็ทิ้งไปจ้ะ อ้าว เฟิร์สมาหาแม่เหรอลูก เอาอันวาลงมาทำไมอ่ะ อันวาเศร้าค่ะ โอ้โห ได้รับอุบัติเหตุในการใช้กระโถนอีกแล้ว อันวาหนูง่วงไม่ใช่เหรอ จะลงมาเล่นห้องน้ำข้างล่างนะคะ ให้เฟอร์บี้พาอันวาขึ้นนอนนะคะ นอนนะลูก มาเดี๋ยวแม่อ่านหนังสือให้ฟัง นอนเลยนะ โอเค ตอนนี้นะคะเด็กๆกลับมาจากที่โรงเรียนแล้วค่ะ นีน่าได้เกรด4แล้วนะคะ พีทก็เกรด4แล้วนะ เปตองก็ผลงานเธอเป็นที่น่าพอใจค่ะ โอเค เปตองได้โครงงานกลับมาบ้านด้วยนะ เฮ้ย ทำไมแบบว่าพีทเรียนไม่จบสักทีอะ สงสัยพี่เอมี่ว่าต้องให้พีทเลิกเรียนแล้วแหละ เพราะมันนานเกินไปแล้วอะ เฟอร์บี้พาแอกเนสมาฝึกขับถ่ายนะคะ ตอนนี้ขับถ่ายถึงระดับไหนจ๊ะ 1 โอเค ฝึกไปลูก คือเด็กๆกลับมาแล้วนะคะ ก็มาดูหนังค่ะ เพิ่มความสนุกให้กับตัวเองหน่อย เพราะทุกคนรู้สึกแบบไปโรงเรียนแล้ว <laughs> ไม่สนุกกันเลยนะคะ โอเค พีทยังโอ้โห ยังเป็นสีแดงอยู่เลยอะ ให้พีทมาซ่อมบ้านให้น้องก่อนแล้วกัน เพิ่มทักษะงานช่างไปหน่อยนะคะ ซ่อมได้ไหม โอเคเรียบร้อย เซ็งเหมือนเดิม ไปเล่นเกมไปลูกปะ แอกเนสเป็นไงบ้างคะ แอกเนสเรียบร้อยไหมลูก โอเค ให้แอกเนสมาฝึกเรียงซ้อนแล้วนะคะ เปตองทำการบ้านเลยลูก อ๋อ เปตองหิวข้าว โอเค ให้เปตองไปกินอะไรก่อนแล้วกัน ที่ร้านเป็นยังไงบ้าง รูปพอขายได้บ้างนะ เพราะฉะนั้นเติมรูปเลยจ้ะ โอเค อุ๊ย มีคนจะซื้อเพชร อันเนี้ยนานมากแล้วว่ายังไม่มีใครซื้อเลยอ่ะ คุณภาพดีเยี่ยมเลยนะคะคุณ ซื้อหน่อยสิ โอ้โห เราขายไม่แพงแล้วนะเนี่ย สงสัยเราต้องสร้างบรรยากาศที่ร้านด้วยเสียงเพลงแล้วหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห เต็มอีกแล้ว เก็บรูปจ้ะ
Sula Flarb.
คู่นี้เขามาทะเลาะอะไรกันที่ร้านคะเขาเป็นแฟนกันหรือเปล่า
Funeda Songso. Select.
พีทเป็นไงบ้าง อ๋อ พีทสู้เขาไม่ได้นะคะ ดูเหมือนผู้เข้าแข่งขันจะเก่งเกินที่คาดไว้นะพีท แปลว่าพีทแพ้เขาค่ะ เดี๋ยวให้แอกเนสเขาเล่นให้จบเลยนะคะ โอเค พอยังครับ โอ้ย ง่วงนอนแล้วให้แอกเนสเดินไปนอนเองเลยนะคะ เก่งมากลูก เปตองนอนแล้วค่ะ เปตองทำการบ้านเสร็จแล้วยัง อู้ เปตองยังไม่ได้ทำการบ้านเลยลูก ทำการบ้านก่อน ไม่นอนเร็วจัง โอเค เปตองมานั่งทำการบ้านที่ห้องน้องค่ะ ปล่อยเขา
Neminu.
ปิดร้านแล้วจ้า
Oh, Gorva.
ปิดร้านก่อนนะคะ ไว้พรุ่งนี้ค่อยมาใหม่นะคะ วันนี้ได้ 5,000 กว่าเหรียญค่ะ โอเค ก็ยังดีนะคะ แต่ไม่พอค่าไฟเลยอะ เราต้องจ่ายบิลด้วย <laughs> ยังไม่ได้จ่ายบิลเลยจ้ะ เดี๋ยวก่อนนะ เรามีจดหมายนี่ รับจดหมายหน่อย